สวยสุดในยุค 80 คำพูดนี้ไม่เกินเลย หลินชิงเสีย ประเทศมาเลเซียปี 1977 ในปี 1977 หลินชิงเสียในวัย 23 ปี และแม่ของเธอได้เดินทางมาที่มาเลเซีย เป็นภาพที่เพิ่งเผยแพร่ทางอินเทอร์เน็ตเมื่อไม่นานมานี้ ความงามของหลินชิงเสียในวัย 23 ปี สะท้อนคำกล่าวของท่านกิมย้งที่ว่า ในใต้หล้ามิอาจมีผู้ใดเปรียบเทียบความงามของหลินชิงเสียได้ สมคำว่า ความงามเหนือความงามอย่างแท้จริง ปัจจุบันหลินชิงเสีย อายุ 68 ปี